รถที่ใช้เข็นของหรือเก็บขันน้ำขันอาหารนะคะ มันเหมาะมากๆสำหรับฟาร์ม คันนี้เนี่ยครูปอยใช้มาเป็นปีแล้ว แล้วรู้สึกชอบมาก โคตรดีเลยนะคะ ไปดูกันว่ามันดียังไง รถคันนี้นะคะ เป็นรถที่เขาใช้เก็บเศษอาหารในศูนย์การค้า ศูนย์อาหารของตามห้างอะค่ะ ก็คือข้อดีของเขาจะมีช่องเก็บเศษอาหารแบ่งเป็น2ช่อง เราสามารถแยกเป็นน้ำนะคะ แล้วก็อาหาร น้ำเนี่ยเราสามารถเอาไปรดน้ำต้นไม้ต่อได้ ส่วนเศษอาหารเนี่ยพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปให้พวกไก่ หรือว่านกพิราบธรรมชาติ หรือว่าเราจะใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ ส่วนช่องใหญ่เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเขามี3ช่องให้ แต่ครูปอยใช้แค่2ช่องก็คือแยกเป็นขันอาหารกับขันน้ำนะคะ แบบนี้เนี่ยพอเราแยกไปล้างมันก็จะเรียบร้อย เราก็แยกชัดเจนได้เลยว่าอันนี้เป็นขันน้ำขันอาหาร ไม่ต้องมารวมกันค่ะ รถคันนี้เนี่ยมันช่วยเบาแรงให้ครูปอยได้เยอะมากเลยค่ะ ไม่ต้องก้มหรือเงยบ่อยๆนะคะ